หิวข้าวเอ้ย บัก บักปือ อะไร หิวข้าว ก็ไปซื้อดิ โอเค อืม ไปแล้วอืม อืมกินอะไรดีวะอืม กิน ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เดี๋ยวหาร้านก๋วยเตี๋ยว อืม หรือว่าจะกิน ส้มตำ อืม เอาส้มตำดีกว่า อืม โอ้นั่นไงร้านส้มตำอืม พี่ครับขอส้มตำถุงนึงครับ ได้เลยครับน้อง อืม เดี๋ยวพี่เอาให้ ได้ครับ กี่บาทครับ เอ่อสามพันครับ เฮ้ยทำไมมันแพงจังเลยอ่ะเฮ้ยปกติครับปกติ อันนี้ส้มตำเกรดพรีเมียมครับ มีด้วยเหรอ มีครับ เร็วๆแต่ผมไม่อยากกินแล้วอ่ะเฮ้ยแต่พี่แพ็คให้น้องแล้วนี่ เฮ้ยอันนี้ อ่าผมไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาเหรอ ใช่ใช่ใช่ พี่พี่ให้โอกาสพูดใหม่อีกที ไม่ผมไม่ซื้อแล้วอ่ะ เอาจริงใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ใช่ ต้องพูดเองนะเอ้ย อะไรวะเนี่ยอ้า อ้า